นั่นแหละครับเสียงเชียร์ที่ได้ยินกันอยู่นะครับน่าจะแฟนๆทางบ้านน่าจะได้ยินเหมือนกับเรานะครับ
ครับหาครับเกมเริ่มเราได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อน มาลุ้นกันให้เผด็จศึกให้เร็วครับอาครับทะลุช่องลูกนี้ถ้าไม่ล้ำโอกาสทองของอาร์ทองทางวรชิตหนึ่งศูนย์เลยครับ
ได้ประตูออกนำเร็วครับทีมไทยของเราครับเพียงแค่เก้านาทีแรกนะครับวรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ ก็เป็นไปตามที่โค้ชจุนให้ข่าวคือเกมนี้ปรับเปลี่ยนแก้ไขมาจากเกมนัดแรกออกบอลเร็วขึ้นเห็นให้เห็นให้นะครับของทีมไทย โอ้โห
แล้วยิงเวลาเดียวครับ
เวลาเดียวกันนัดที่แล้ว
ครับ
<laughs> โอ้โหบรูไนชนะมา สองหนึ่ง ก็สกอร์เหมือนของเราที่เราชนะสปป.ลาวดูครับเห็นแล้วให้ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหเหลือๆเลยครับแล้ว
โอ้เหลือๆครับ
เงยหน้ามองก่อนเล็งก่อนแล้วก้มหน้าสับเลยครับบอลแรงครับขวาของวรชิต หมดสิทธิ์รับครับ ล้มไม่ทันครับอาซง เนี่ยครับ หนึ่งศูนย์ครับ
ตัว balance ตัวเองกับบอลดีเลยนะครับไม่ต้องแตะจังหวะแรกด้วยข้ามบอลมาแล้วเข้าเหลี่ยม ลูกฝึกให้ของทาง ฟิลิปปินส์โดยวินฮอฟเฟอร์นะครับบอมโด่งมามีเขาตัวมีตัวโฉกมาเหมือนกันว่าแล้วก็ยังไม่ถึงบอลครับตัวโฉกของอูโซกะ อานนท์กับวรชิต มีตัวแทรกอยู่ข้างในอานนท์จิ้มถึงฤทธิเดชเล่น บอลแรงไปหน่อยครับว่า ของเราทีนี้ฟิลิปปินส์เขาจะไปใช้บอลยาวจังหวะอย่างนี้เขาไม่ล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าเหมือนกันแต่ว่าทาโร่ประสานการ
ก็ถือว่าอ่านจังหวะดีนะครับคือบอลพุ่งเข้าหาตัวนะครับทาโร่ตะปบเอาไว้ได้ครับ
แบ็คของเราเนี่ยสรายุทธไม่ค่อยเติมนะ
ครับ
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้มากระจุยเลยครับ
ครับ บอลปั๊มกันเราได้เปรียบอาครับฉกมาได้มาจังหวะนี้ของทางฤทธิเดช ไปแล้วครับฤทธิเดชไปแล้วเอาตัวออกตัวนอกที่อานนท์ อานนท์เข้าในมีช่อง ฝากเวอร์ชิตคืนที่อานนท์แรงนิดนึงหนึ่งสองกันพลิกได้พลิกแล้วปั๊มเอาครับครัวมาโดยอานนท์
โอ้โห มาสวยทุกอย่างเหลืออย่างเดียวไม่ได้ประตูครับ และทะลุมาจากด้านหลังด้วยนะครับอานนท์
ครับ
อาจจะเป็นว่ากะยิงหนีผู้รักษาประตูคือยิงขวาด้วยครับ ดูครับบอลม้วนมาแล้ว บอลขลุกขลิกมีเป็นใจครับ กะ เล่นทางแล้วหนีผู้รักษาประตูครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์ เนี่ยครับแต่บอลหลุดกรอบมากเกินไป
คือดูจังหวะบอลดู มีตัวเล็กอยู่หนึ่งคน สรรเสริญเล็งนะครับเล็งแล้วปั่นปั่นที่เสาแรกโอ้โห
นาทียี่สิบเอ็ดครับบทจะได้ก็มาดื้อๆเหมือนกันครับ สองศูนย์ จากสรรเสริญนะครับ บอลเบียดโคนเสาเข้าไปเป็น สองศูนย์ สรรเสริญลิมวัฒนะนะครับ โอ้โห กลางของเราพอพอมีเท้าของเท้าขวาของสรรเสริญนี่อุ่นใจได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
ดูขวาของสรรเสริญครับตากข้ามกำแพงมา บอลตกพื้นผู้รักษาประตูดูครับ บอลโค้งมาผวาล้มเลยแต่ว่าคือด้วยความที่บอลมันตกพื้นต่อหน้าเจ้าตัวครับ แล้วก็กะบอลพลาดนะครับ
คือ กำแพงก็ไม่ยอมกระโดดช่วยกันเลย
ครับใช่ครับ บอลก็ไม่ได้โด่งมากมายด้วยนะครับกำแพงไม่ได้โดด
ยืน ครับยืนนิ่งหมด ก้มหัวหนีด้วย สั้นๆกับอานนท์นะครับอานนท์เพื่อขยับแล้วยังไม่ได้เปรียบ เลือก ติดนิดเดียวว่าเกือบจะได้ลุ้นจังหวะที่สามมาต่อครับที่วรชิตเนี่ยแหละครับให้ตรวจสอบไม่เล่นตรวจสอบไม่ล้ำตัววันนี้สุขสันต์สุขสันต์มุ่งเป้าโอ้โห เหมือนจะหักเพื่อนมากกว่าเลยไม่ได้มีจักริเตอร์มาก็ชัก แถวสองเป็นทางฟิลิปปินส์ได้ว่าบอลฉลับมาอย่างนี้ เขาจะสวนบ้าง เขาไม่ถึงสิบหลาแล้วก็ถึงต้องเรียกออกมาแล้วครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดเขา มาซานเราเล่นสั้น วรชิตมาได้มาเลยขวาปั่นโค้งโค้งเสาสอง
หาช่องจนเจอแล้วครับจังหวะเล่นสั้นของเราครับ เจ้าตัวเขายกมือขอเพื่อนขอโทษเพื่อนเหมือนกันนะครับแหมคือจังหวะมันต้องลองแล้วล่ะครับขวาของวรชิต
ครับ
บอลหลุดเสาไกลนิดเดียว ดูครับหาช่องเจอพอดีโถมมาสามคนครับ ก็กะจะลองยิงเลยครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านมาด้วยโดนใครก็เปลี่ยนเปลี่ยนทางบอลเข้าได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ยังสองศูนย์อยู่
ชิงกันใหม่ครับพลิกได้ของฤทธิเดชมาหนึ่งสองได้ได้ช่องซ้าย ไม่ยิงต่อที่วรชิตวรชิต ฝ่าฝ่าแล้วฝากไปที่ ฤทธิเดชมาให้กับสุขสันต์อากระชอกกระชอกตามซ้ำ ได้ครับถ้าไม่ฟาวได้ผู้ตัดสินชี้ว่าได้ครับนอกจากว่าธงไม่ขึ้นอ่าครับสามศูนย์แล้ว
ครับแบบนี้ค่อยได้สบายใจขึ้นขึ้นอีกเปลาะหนึ่งครับ สามศูนย์จากฤทธิเดชครับ เดี๋ยวดูอาจจะเป็นสุขสันต์นะครับสุขสันต์มุ่งเป้าแต่ยังไงซะก็สามแล้วครับ
ครับ
คือผู้ตัดสินไม่ได้มองว่าฟาวล์ครับ จังหวะที่ของเราก็ถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูด้วย
ครับ คือ จังหวะที่ผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าไม่ฟาวก็พ้นไปแล้วจังหวะหลังนี่ไม่ฟาวแล้วล่ะครับ
เอาเป็นสุขสันต์ครับเป็นสุขสันต์ อ๋อผู้รักษาประตูคือ บอลตรงนี้มามากระดอนชนของสุขสันต์นะครับดูครับ ใช้เท้าเล่น ก็ผู้ตัดสินวินิจฉัยเป็นอย่างนี้ครับก็เป็น
ครับ
สามศูนย์ ของเราแล้วครับ
สุขสันต์ ยังได้คืนที่สุขสันต์ใหม่อาครับได้ช่องทีนี้ดูว่าสุขสันต์ดีเด็ดเปิดช่องให้แล้วข้างในก็มีจักริดไปวัตถุช่องมาให้กับทางจักริดไม่ได้ยิงโอ้โห
โอ้จังหวะสุดท้ายโดน สไลด์ทิ้งออกหลังไปได้โดยคาซัมเร่ครับ ก็สไลด์แบบสุดเหยียดเลยครับดูครับความเร็วของจักริดเนี่ยครับ
อืม
เล็งเป้าไว้ที่บอลแล้วสไลด์บอลทิ้งออกหลังครับ
ครับคือสวยแต่ฤทธิเดชฉีกช่องนะครับแล้วจักริดเติมเข้ามาในพื้นที่พอดีสวยมากครับจังหวะนี้แต่ว่า
ครับ
มาดูวรชิต เล่นลูกสุดออกมาที่หัวกะโหลกให้กับสรรเสริญ จังหวะที่เบิ้ลลูกนี้บอลมันโด่งไปนิดเดียวครับกระชอกมาเราได้อยู่แต่ห่างตัวไปหน่อยครับจังหวะนี้แต่น้ำเก็บได้ว่าเขาเบิ้ลไม่ดีวรชิตได้แล้วชิงกันกับสุขสันต์มาที่ที่วรชิตโอ้โหตามซับดูเจ้าของทางจักกริดบ้างก็ติดบล็อกโอ้โหยังยังแค่สามศูนย์อยู่
โอ้โหบอล ว่าไปแม่นเสาแบบ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหลี่ยมเป็นใจเลยครับแต่ยังได้ซ้ำโดยจักริดแล้วครับแต่บอลติดตัวบล็อก
สรายุทธ
ดูภาพช้าอีกทีครับวรชิตจังหวัดดึงเข้าขวาแล้วปั่นบอลโอ้โหเล็งโคนเสาไกลแต่ว่าไปแม่นเสาซะจักริดจับบอลแรกได้ก็ซัดติดบล็อกซะโค้งน้อยไปนิดเดียวครับมาขวาของวรชิต
ของเรา สรรเสริญ โอ้โหดูจากนี้ <laughs> จะลองยิงดูครับ อาทรงทิ้งให้
ครับ ดูครับจังหวะตักตรงนี้ไม่ล้ำนะครับโอ้โห จะดูว่าโดน หนักหรือเปล่าครับอ่าถ้าถ้าโดนก็อาจจะมีโดนปุ่มเฉือนนะครับ
ครับ ครับเริ่มอีกสี่สิบห้านาที มิลเลอร์หวดมาแต่มาติดเราระบอเข้าทางสุขสันต์ชิปเข้าในข้างในบอจวาเดียวลิทเดชทางขวา ย้อนมาซ้าย ให้กับสุขสันต์ เล็งแล้วปั่นปั่นมา <laughs> ฤทธิเดชมาตอนนี้เติมเป็นอาทิตย์อาทิตย์เติมขึ้นไม่ได้ครับ เติมอ้าวโดนเกี่ยวอย่างนี้ได้ละครับโอ้โห
ดูสับหลอก โดนจิ้มแถวแถวเอ็นร้อยหวายครับจิ้มด้วยซ้ายจังหวะพรวดสับจนโอเบียโนส พรวดเองนะครับ
ครับ
มาสุดซะเป็นแดนี่อัลเวสเลยครับ
<laughs> ลุ้นประตูที่สี่ของเกมครับ โดยอานนท์ อานนท์อมรเลิศศักดิ์อ้าว กินไม่ได้ เขาอ่านออกครับยังยังแค่ สามศูนย์อยู่
โอ้โหดูภาพช้าก่อนครับขยับก่อนด้วยบอลอาจจะไม่มุมเท่าไหร่ด้วยนะครับ ดูตรงนี้โอ้โหดักแบบอ่านหน้าเท้ากินนิ่มเลยครับผู้รักษาประตูของฟิลิปปินส์ครับอาซอง โอ้โห ก็อาจจะ ไกลซะหน่อยเกินกว่าจะยิงโดยตรงได้โอ้โหแต่ดูกำแพงของฟิลิปปินส์ก็ดูจะระแวดระวังกับเท้าขวาของสันเสริญอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ สัญญาณมาแล้วครับ
ถอยแบบนี้ก็เปิดแล้วครับ
สรรเสริญเปิดเปิดให้เปลี่ยนทางโง่ได้ด้วยเปลี่ยนโดยสุขสันต์แล้วครับ โอ้โห
โอ้โหนาทีห้าสิบว่าก็เอาจนได้ครับคือเกมรับของฟิลิปปินส์ก็ก็พะวงกับลูกฟรีคิกของเราอยู่แล้วครับสุขสันต์ครับ เกมนี้ลุ้นแฮตทริกเลยครับ สี่ศูนย์ครับของเรา สันเสริญเป็นคนตัก ตักมาตรงนี้ วิ่งเข้ามาสกิดด้วยซ้ายครับสุขสันต์มุ่งเป้าดูครับ วิ่งตัดแนวรับมาแล้วยิงซ้ายครับ บอลเบียดเสาเข้าไปสี่ต่อศูนย์ว่าเท้าขวาของสันเสริญนี่เป็นเป็นเด็กหนุ่มที่น่าจับตามองดูดูจังหวะการจ่ายของเจ้าตัวเลยนะครับ
ครับ อืมตัวชิดแก้ไขได้ให้สันเสริญมาอานนท์ชิ่งคืนสันเสริญสายก้อยมาถึงอาครับจังหวะนี้สุขสันต์เพื่อนมาแล้วอานนท์มาแล้วให้ให้ไปที่อานนท์คืนขึ้นมาข้างในโอ้โหแล้วมีมีโอ้โห ว้า ฤทธิเดช ก็ยังยังคนเดียวเลยครับ
ครับโอ้โหดูโอ้แล้วมีพื้นที่เลยครับบอลมาถึงพอดีซ้ายของฤทธิเดช บอลหลุดข้ามคานไปเยอะฤทธิเดชเป็นสวัสดิ์นะครับ จากอะคาเดมี่ของชลบุรีอีกหนึ่งคนครับท่าข้ามพิทยาคม
ฉกบอลมาได้ เข้ามาถึงสุขสันต์สุขสันต์ ออกมาอานนท์ ดูขอแล้วชี้ขอชี้ขอของทางวีระ พงษ์ สรรเสริญวางอาครับโฉบมาดูเหลี่ยมนี้ของวีระพงษ์คอนยก ข้าจะลอดขายังได้ต่อแถวสองยังมีอยู่นะครับยังเก็บได้เหมือนจะเป็นอานนท์แสงแดดจะใช่อย่างนี้ ยังไปเร็วได้ให้ มาซานออกซ้าย ทางซ้าย บอลลองกัน ข้างในชี้ขอนะครับชี้ขอบอถึงด้วยได้ขวาโอ้โห ว้า จังหวะนี้ก็
คาสริโอ
ไม่
คือใจอาจจะ กะลอดขาคือกะหลอกครับ <laughs> กะว่าผู้รักษาประตูกระโดดนะครับพอโดดปั๊บกะลอดไม่รอดครับ <laughs> โดนแปรทิ้งออกมานิ่มๆแล้วดูคาสริโอครับได้ซัดตรงนี้โอ้โหบอลหลุดไปเยอะเลยครับ นี่หน่วยหน่วยก้านิพานี่นึกถึงยังฮัสแบนเลยใน
ใช่
ของฟิลิปปินส์ชุดใหญ่เขาเอ้าจุดโทษ
ครับอ้าว
โอ้โห
ตัดมาโอ้โหลงมา
อืม
สัมผัสแรกหรือไม่ใช่ด้วยครับใช่กันนรินทร์
ใช่ครับ
ว่า
เลยไม่เห็นที่มาที่ไปเลยดูว่าเรามาไปโดนยังไงครับ โอ้น่าจะเป็น action แรกที่เราได้เห็นการนรินนะครับ ดูตรงนี้ ว้าพอแหย่เท้าขวาง พอเท้าขวางปั๊บของเขาก็รออยู่แล้วครับ สิบสี่ดีซอนนะครับเรียกจุดโทษให้กับฟิลิปปินส์ได้
ดูว่าทาโร่จะอ่านวินฮอฟเฟอร์ออกหรือไม่ครับ รอสัญญาณ สัญญาณมา ทาโร่โอ้โหทนยิงสวน
ครับ
หนึ่งสี่เอาไล่มาห่างๆครับ
ก็เท่ากับว่าสองนัดของเรายังรักษาคลีนชีทไม่ได้ครับ
อืม
ไปคนละทางครับทาโร่ สามสิบห้าวินฮอฟเฟอร์ครับซัดให้ฟิลิปปินส์ไล่มาหนึ่งต่อสี่จากลูกจุดโทษ เราเดาใจเลยครับเรายิงไปทางซ้ายมือของตัวเองครับวินฮอฟเฟอร์
ก็ซื้อใจนะครับ
ครับ
ถ้าพลิกถูกทางก็ก็น่าเซฟได้พอดี เลือกถูก เขาอานนท์มาอยู่บ้าง ลาซัมเบ้โดนยกหนีแล้วโดนยกหนีดูไหลให้ให้กับ ทาง ทางวีรพงษ์
ลงมาเป็นสำรองแล้วยังสดอยู่ครับวีรพงษ์คอนยก
หมูแดงขึ้น
น่าจะแผลเดิมนะครับหมูแดงขึ้น หมายเลขห้ากับซัมเบ้ ยังว่าสไลด์บล็อกนั่นแหละครับแผลนั่นแหละครับครึ่งแรกก็หนหนึ่ง
ลูกเตะมุมของเราครับยัง สี่หนึ่ง ยัง ยังไม่หนีไปไกล
ดูสเต็ปลวดลายของ อานนท์นะครับ ก็ถือว่ามามาได้ไกลมากนะครับจาก เด็กหนุ่มที่กลุ่มทีมฟุตบอลคริส เอฟ ซี ครับที่โด่งดังมาตั้งแต่สัก สี่ห้า ปีที่แล้วจนกระทั่งว่าบุรีรัมย์ หยิบมาปั้นนะครับ
ครับ โอยพงษ์หลุดเท้าวินเฟอร์ได้ เข้าไปในติดการนรินแต่ว่าเราเราก็ จบเกมเป็นว่าเราทำได้ครับ
ครับก็ เอาชนะฟิลิปปินส์ได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการ เล่นเกมที่สองได้อย่างสวยงามนะครับของเรา ผ่านสองนัดเรามีหกแต้มเต็มนะครับก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ
ครับ
โดยที่คะแนนแบบเรียลไทม์เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นอันดับสองก็จะเป็นกัมพูชาที่มี สี่แต้มนะครับ ก็ถือว่าได้ตามเชียร์กันต่อนะครับแล้วก็ย้ำกันว่า True for You จะถ่ายทอดสดเกมนัดต่อไปนะครับวันศุกร์นี้นะครับเราเจอกันมีนัดกัน ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ ดูพรีวิวกันก่อนแล้ว สิบเก้านาฬิกาคิกออฟครับ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ